หลิวอาจารียา เคยน้อยใจที่พ่อแม่เลี้ยงไม่เหมือนคนอื่น นักร้องลูกทุ่งสาวมากความสามารถ หลิวอาจารียา นักร้องสาวสายหวาน หรืออาราดา พรหมพฤกษ์ มาเปิดเผยถึงชีวิตวัยเด็กที่ลำบากแม้กระทั่งน้ำปลาก็ไม่มีเงินซื้อ แถมพอเข้าวงการยังโดนว่าใช้เรือนร่างมากกว่าความสามารถ ทำให้เธอรู้สึกแย่ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ ต่อสู้จนมีชื่อเสียง ตอนเด็กช่วงนั้นลำบากมาก เพราะว่าอยู่กับตากับยาย มีช่วงหนึ่งไม่มีน้ำปลา ต้องไปยืมข้างบ้าน บางทีมันลืมไม่ได้ไปซื้อ แล้วขอเงินยายไม่ได้เพราะตอนนั้นเด็กมาก แล้วยืมบ่อยๆข้างบ้านก็บอกว่าอะไรวะแค่น้ำปลาไม่มีตังซื้อ มันก็คิดนะ เออใช่ แค่น้ำปลาทำไมซื้อไม่ได้ต้องไปยืมเขา คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็ก และช่วงนั้นหารายได้ด้วยการห่อขนมจีบ ได้วันละ 10-20 ส่วนคุณตาเป็นช่างไม้ คุณยายเป็นช่างทำอิฐบล็อก ก็จะได้วันละ 120-150 รวมกันได้ก็ 200 กว่าบาท ซึ่งเราก็ต้องเรียนไปด้วย วันนี้เอาภาพมุมบ้านต่างๆของสาวหลิวมาฝากกันค่ะ ไหนจากค่าเรียน ค่ากิน ค่าอยู่ จริงๆมันเป็นช่วงชีวิตพลิกผัน ตั้งแต่ป.6 คุณพ่อเลิก support เราก็เลยลำบากตรงนั้น ทุกวันนี้ก็ยังเจอบ้าง หนูก็ยังส่งเงินให้คุณพ่อคุณแม่ทุกเดือน ตอนแรกๆก็รู้สึกน้อยใจว่าทำไมเราไม่มีคุณพ่อคุณแม่เหมือนเด็กคนอื่นๆ แต่พอแบบอยู่ไปเรื่อยๆ คุณตาคุณยายเขาดูแลเราดีมากๆ จนเราไม่รู้สึกขาดตรงนั้น พอคุณตาคุณยายก็เปรียบเหมือนพ่อแม่เรา จนเรามีโอกาสเข้ามาร้องเพลง จริงๆเราก็ไปร้องเพลงอยู่เรื่อยๆ ก็มีวงเล็กๆวงโนเนม เจ้าของวงมาเจอเราแล้วมาชวนเราไปร้อง เขาก็แต่งเพลงไปด้วย เขาก็เลยให้เราร้องไกด์แล้วส่งไปตามค่ายเพลงต่างๆ พอดีมีอยู่ค่ายหนึ่งอยากได้นักร้องใหม่ แล้วเขาชอบเสียง มาดูตัวเราก็ได้เป็นนักร้อง แต่ก็ยังไม่ดัง นานมาก เมื่อก่อนนักร้องลูกทุ่งโชว์สะดือจะไม่ค่อยมี หรือเป็นคนแรกเลยที่ใส่แบบนั้น โดนว่าเยอะมาก โดนเปรียบเทียบกับรุ่นพี่ที่เขาลูกคอเก้าชั้นด้วยค่ะ โดนเปรียบเทียบว่าไม่ใช้ความสามารถแต่กลับเอาเรือนร่างมาใช้ ก็รู้สึกแย่มากๆ เราไม่ได้ใช้เรือนร่างขนาดนั้น เราแค่ใส่ชุดปอมปอมเชียร์ เพราะหลิวมาจากเชียร์ลีดเดอร์มาก่อน เขาก็เลยใส่คอนเซปต์ให้เราเป็นแบบนั้น เขาก็เลยเปรียบเทียบเสียงไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้ หลิวเกิดวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2529 อายุ 25 ปี หลิวเป็นเด็กบ้านนอกธรรมดาคนหนึ่ง เรียนอยู่ในโรงเรียนบ้านแป้นพิทยาคมจังหวัดลำพูน พอจบม.5 หลิวก็ย้ายเข้ามาศึกษาต่อในม.6 ของโรงเรียนอุดมศึกษาในเขตกรุงเทพมหานคร และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้หลิวได้เข้ามาสู่วงการบันเทิงพอดี หลิวเลือกที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาโท ในคณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชาพัฒนาสังคมศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งขณะนี้หลิวอยู่ปีที่ 2 และกำลังทำวิทยานิพนธ์อยู่ หลิวบอกเราว่าเหตุผลที่เลิกเรียนสังคมศาสตร์ เพราะหลิวชอบวิชาที่มันไม่เกี่ยวกับตัวเลข และที่ง่ายๆเลยคือวิชาสังคม หลิวไม่ชอบคำนวณมากๆ